เขาทั้งรักทั้งหลงคุณที่สุดเลย เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุไฟนะคะ ธาตุดินขึ้นมาสี่ใบเลยเนาะ เป็นคนที่หนักแน่นนะคะ ใจเย็น อดทน ขยัน ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เป็นคนที่ชอบอะไรที่สม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ฝึกฝนเรียนรู้จนชำนาญจน จนเก่งขึ้นนั่นเอง ไม่ชอบอะไรที่พลิกไปพลิกมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบงานประจำมากกว่างานฟรีแลนซ์ด้วยนะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมา ชอบทำอะไรที่เหมือนเดิม แล้วก็ค่อยๆพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับคนรักความรัก ความรักก็ไม่ได้ชอบที่จะแบบปุบปับฉับพลันนะคะ ชอบแบบค่อยๆเรียนรู้เป็นเพื่อนกันไปก่อนศึกษานิสัยใจคอจนรู้จักตัวตนที่แท้จริงของกันและกันก่อนค่อยเปิดใจคบเปิดใจเลื่อนสถานะความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบการทะเลาะด้วย ไม่ชอบอะไรที่จะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ทำตอนนี้เดี๋ยวนี้ตัดสินใจตอนนี้อาจจะไม่ค่อยชอบอะไรที่กดดันแบบนี้ ขอเวลาให้คิดให้ไตร่ตรองให้ละเอียดรอบคอบ แล้วก็จะให้คำตอบนั่นเองนะคะ ไม่ชอบอะไรที่จะต้องมาคะยั้นคะยอแล้วก็เอาตอนนี้ทำตอนนี้ตัดสินใจเดี๋ยวนี้พูดตอนนี้คุณจะไม่ชอบนั่นเองหรือว่าไม่ใช่แนวที่คุณถนัดนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่ทั้งรักทั้งหลงคุณนะคะ คนที่ทั้งรักทั้งหลงคุณที่สุดเขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ใครที่ทั้งรักทั้งหลงคุณขอไพ่บอกทีแปดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลม สองดาบพลังงานของคนธาตุลม สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุน้ำ เป็นคนที่เก็บตัวเงียบ ไม่ชอบเข้าสังคม มีเพื่อนน้อย ทำอะไรทำเอง ตัดสินใจเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นเด็กกว่าคุณก็ได้ ตัวเขาเรื่องส่วนตัวของเขามีปัญหาหรือว่าชีวิตครอบครัวของเขา ความเป็นมาของเขานะคะ ส่วนตัวค่อนข้างมีปัญหาหรือว่าเป็นคนที่เครียดสะสม มีความเก็บกดในตัวเองนะคะ มีเพื่อนน้อย เพื่อนสนิทเท่านั้นถึงจะรับรู้เรื่องราวของเขา เป็นคนนิ่ง เป็นคนเงียบ ไม่ค่อยหัวเราะ แต่ถ้าจะหัวเราะจะต้องอยู่กับคนที่เชื่อใจไว้ใจได้เท่านั้น ไม่ค่อยไว้ใจใคร ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้กับใคร ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุยกับใครนะคะ ดูผิวเผินอาจจะดูเป็นคนหยิ่ง แต่จริงๆแล้วมีเรื่องราวที่เป็น background ส่วนตัวของเขาค่อนข้างเยอะที่หล่อหลอมให้เขาเป็นคนที่เงียบแล้วก็เก็บตัว ออกแนวเก็บกดหรือว่าซึมเศร้าในบางครั้งบางทีนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงทั้งรักทั้งหลงคุณที่สุด เพราะอะไร ทำไมคนคนนี้ถึงทั้งรักทั้งหลงคุณที่สุดนะคะ ขอสาเหตุหน่อยนะคะ เพราะอะไรความรักที่คุณให้เขา ความจริงใจ ความหนักแน่นนะคะ อยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกมั่นคงนั่นเองนะคะ ความมั่นคงทางจิตใจที่คุณให้ แล้วก็พลังงานของคุณการเงินอาจจะไม่มีปัญหาด้วย พลังงานของเขานะคะ นอกจากจะมีความเครียดแล้ว ชีวิตก็อาจจะอยู่ในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้นะคะ ความรัก ความมั่นคงที่คุณมีให้รวมจนถึงอาจจะเป็นเกี่ยวกับการเงินที่คุณคอย support เขาด้วยก็ได้นะคะคุณเป็นผู้ใหญ่ที่จิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาเขาในหลายๆเรื่องราวนะคะ ความเรียบง่าย ความสบายใจนะคะ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพี่ เป็นเหมือนคนที่คอย support เขานะคะ เป็นคนรักเขาด้วยนะคะ คนที่เขารักนะคะ คนที่รักเขา เป็นคนที่เต็มที่กับเขา ให้เขาจริงๆ เขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกหรือว่าความจริงใจความตั้งใจของคุณนั่นเองนะคะ เรื่องราวในอดีต ความเจ็บปวดในอดีตนะคะ ความเศร้าในอดีตที่ยังคงฝังใจเขาไว้อยู่ หรือว่าเขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจ รู้สึกผิดหวังกับเรื่องราวนั้นๆนะคะ ความเจ็บปวดนั้น เวลาที่อยู่กับคุณแล้วทำให้เขารู้สึกดีขึ้นนั่นเองนะคะ ทั้งความรัก ทั้งความใส่ใจ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนกับว่าคุณเป็นเหมือนเสาหลัก เป็นเหมือนที่พักพิง ที่พึ่งพิงหัวใจของเขา คนที่ไว้ใจใครไม่ได้ คนที่ต้องคิดเอง เครียดเอง อยู่กับโลกของตัวเอง อยู่กับโลกความเครียด โลกมืดๆของตัวเองที่ไม่ไว้ใจใครเลย วันหนึ่งก็ได้พบได้เจอกับคุณ วันที่ได้พบได้เจอกับคุณ ได้รู้จักคุณ เหมือนกับชีวิตมีแสงสว่างขึ้นนั่นเองนะคะ เขาถึงทั้งรักคุณแล้วก็รู้สึกดีกับคุณมากๆ นอกจากทั้งรักทั้งหลงแล้วนะคะ เขากลัวมากๆที่จะสูญเสียคุณไปด้วย คุณคือเหมือนกับเป็นแสงตะวันที่ ที่เข้ามาในชีวิตของเขา ทำให้เขารู้เส้นทางแล้วก็เป้าหมายในชีวิตของเขาว่าเขาจะทำยังไงด้วยนะคะ The Chariot นะคะทำให้เขามีแรงที่จะสู้ไปหรือว่าทำให้เขาเข้มแข็งมากขึ้น เป็นคนใหม่ ที่ดีขึ้นในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้พบได้เจอกับคุณนั่นเอง เป็นมากกว่าคนรัก เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งคนที่ ทั้งรัก ทั้งเคารพ ทั้งนับถือคุณเลยนั่นเองนะคะ ในพลังงานของเขาที่ขึ้นมานะคะ หากว่ามีรักต่างวัย หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเขา ปกป้องดูแลเขาได้ แล้วเขาเป็นคนที่เครียดๆนะคะ ก่อนที่จะรู้จักกับคุณ ดูเป็นคนซึมๆเหงาๆ ไม่ค่อยไว้ใจใครนะคะ เขานั่นเองที่ทั้งรักทั้งหลงคุณมากๆ แล้วก็กลัวมากๆที่จะสูญเสียคุณไป เพราะว่าคุณเป็นเหมือนแสงไฟแสงตะวันในชีวิตของเขาเลยนั่นเองนะคะ